ดวงดาวหลายร้อยดวงพุ่งเข้าหาถ้ำสวรรค์วรรณกรรม ผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้อมตะเฒ่าหัวหยูได้ยินข่าว และเฝ้ารออยู่อย่างระมัดระวัง กลับไป กระตุ้นใช้ค่ายกลวิญญาณอมตะเร็วเข้า บึม บึมบึมบึม กลุ่มดาวพุ่งปะทะค่ายกลวิญญาณอมตะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ ค่ายกลวิญญาณอมตะได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่กลุ่มผู้อมตะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่กลุ่มดาวยังไม่พุ่งเข้ามา ถอย ผู้อมตะเฒ่าหัวหยูออกคำสั่ง แต่ถ้ำสวรรค์ของเรายังอยู่ด้านหลัง หากเกิดบางสิ่งคืน ข้าปฏิเสธที่จะถอย แม้ข้าต้องแลกด้วยชีวิต ข้าก็จะปกป้องบ้านของเรา แม้ผู้อมตะเหล่านี้จะอ่อนแอมาก แต่เจตจำนงแห่งการต่อสู้ของพวกเขายังไม่สั่นคลอน ถ้ำสวรรค์วรรณกรรมเป็นจุดเล็กๆอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า เป็นเรื่องยากที่ดวงดาวจะพุ่งปะทะมัน แต่สวรรค์สีขาวดำกำลังปั่นป่วน การเปลี่ยนแปลงอาจเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้ำสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในสวรรค์สีขาวดำอาจถูกบังคับให้เผยตัวออกมา ปัจจุบันด้านหลังค่ายกลวิญญาณอมตะที่เสียหายคือทางเข้าถ้ำสวรรค์วรรณกรรม กระทั่งประตูจะปิดอยู่ มันก็ยังสามารถระเบิดและไม่สามารถซ่อนเร้น ผู้อมตะเฒ่าหัวหยูตะโกน ข้ามีวิธีของข้า อย่าลังเล นอกจากนั้น พวกเจ้าจะเสียสละชีวิตอยู่ในเส้นโลหิตสวรรค์ กลุ่มผู้อมตะเงียบก่อนจะรื้อถอนค่ายกลวิญญาณอมตะ และหลบหนีเข้าไปในถ้ำสวรรค์วรรณกรรม พวกเขาเชื่อมั่นในตัวผู้อมตะเฒ่าหัวหยู พวกมันมาแล้ว เมื่อผู้อมตะเฒ่าหัวหยูอยู่เพียงลำพัง เขามองกลุ่มดาวด้วยการแสดงออกที่มืดครึ้ม ท่าไม้ตายอมตะคำพูดที่เย็นชา ท่าไม้ตายอมตะคำพูดแตกหัก ท่าไม้ตายแรกทำให้ดวงดาวเคลื่อนที่ช้าลง ท่าไม้ตายที่สองทำให้ดวงดาวแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อย่างไรก็ตาม ดวงดาวยังพุ่งเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ข้าต้องเสี่ยง ผู้อมตะเฒ่าหัวหยูตะโกน เขาทุ่มเททุกสิ่งเพื่อหยุดฝนดาวตก พรวด ในที่สุดเขาก็กระอักเลือดออกมา ใบหน้าของเขากลายเป็นซีดขาว ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล ด้วยการรวมตัวของสวรรค์ทั้งสอง ดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนถูกกระตุ้นด้วยพลังงานแห่งเต๋าที่เปลี่ยนแปลงไป และเกิดเป็นภัยพิบัติ กระทั่งผู้อมตะระดับแปดยังยากที่จะหยุดพวกมัน ผู้อมตะเฒ่าหัวหยูกำลังจะล่าถอย แต่กลุ่มดาวกลับพุ่งเข้ามาหาเขา หากพวกมันพุ่งปะทะถ้ำสวรรค์วรรณกรรม ถ้ำสวรรค์จะไม่สามารถแบกรับผลกระทบ รูม่านตาของเขาหดเล็กลง แต่เขายังสงบจิตใจได้อย่างรวดเร็ว เขาตัดสินใจแล้ว แม้เขาต้องเสียสละชีวิต เขาก็ต้องหยุดพวกมัน แต่ในเวลานี้จวินเฉินกวางกลับปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาจัดการเส้นโลหิตสวรรค์อย่างรวดเร็ว กลุ่มดาวพุ่งเข้าสู่เส้นโลหิตสวรรค์และถูกเก็บไว้ภายใน ผู้อมตะของวังสวรรค์จวินเฉินกวาง ผู้อมตะเท่าหัวหยูตกตะลึงไปชั่วครู่ ผู้อมตะเท่าหัวหยูแห่งกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่จวินเฉินกวางตะลึงเช่นกันที่พบผู้อมตะเท่าหัวหยู ปัจจุบันมันเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหว หากผู้อมตะเท่าหัวหยูเคลื่อนไหว เส้นโลหิตสวรรค์อาจถูกทำลาย แต่ความกังวลของจวินเฉินกวางไม่เกิดขึ้น หลังจากสิบห้านาที ผู้อมตะเท่าหัวหยูยังเฝ้ามองอยู่ด้านข้างโดยไม่ทำสิ่งใด จวินเฉินกวางสามารถรวบรวมดวงดาวและเส้นโลหิตสวรรค์ทั้งหมด สุดท้ายจวินเฉินกวางก็เก็บเส้นโลหิตสวรรค์และจากไป ผู้อมตะเท่าหัวหยูรู้สึกผ่อนคลายลง ก่อนจะกลับเข้าไปในถ้ำสวรรค์วรรณกรรม เขาถูกช่วยไว้ด้วยวังสวรรค์จริงๆ แม้ดวงดาวจะไม่พุ่งชนถ้ำสวรรค์วรรณกรรม แต่มันยังได้รับผลกระทบ ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว น้ำท่วม ภูเขาไฟระเบิด หรือฝนกรด ด้วยการรวมตัวของสองสวรรค์ เต๋าสวรรค์ถูกรบกวน เจตจำนงสวรรค์ปั่นป่วน ทั้งหมดทำให้ถ้ำสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ได้รับผลกระทบร้ายแรง รูปแบบชีวิตตกตาย การดำรงอยู่กลายเป็นยากลำบาก เฮ้อ ข้าเกรงว่า ผู้อมตะเท่าหัวอยู่ถอนหายใจ เขาเต็มไปด้วยความกังวล โศกเศร้า โกรธ และอารมณ์ที่หลากหลาย ผู้อมตะของสองสวรรค์รู้สึกว่า ถ้ำสวรรค์คือโลกทั้งใบของพวกเขา สิ่งนี้แตกต่างจากผู้อมตะของห้าภูมิภาค ผู้อมตะของสองสวรรค์ที่ย้ายไปอยู่ภูมิภาคทั้งห้า มักเผชิญหน้ากับอันตราย ส่วนใหญ่กลายเป็นผู้บ่มเพาะสันโดษ ดังนั้นถ้ำสวรรค์ของพวกเขาจึงเป็นเสมือนบ้านที่ปลอดภัยและสำคัญที่สุดของพวกเขา กลุ่มผู้อมตะเร่งเข้าหาผู้อมตะเท่าหัวอยู่ สถานการณ์อันตรายมาก พวกเราควรขอความช่วยเหลือจากกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการรวมตัวของสองสวรรค์ สภาพแวดล้อมได้รับผลกระทบร้ายแรง ผู้อมตะของทะเลตะวันออกใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เหตุใดพวกเขาต้องมาที่นี่เพื่อรับความเสี่ยง เฮ้อ มันเป็นไปได้ที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกเขา แต่ราคาที่ต้องจ่ายสูงเกินไป รากฐานของวังสวรรค์กำลังเหือดแห้ง ถ้ำสวรรค์กระดูกสลาย และถ้ำสวรรค์อื่นๆขอความช่วยเหลือไปหลายครั้ง แต่ไม่ได้รับการตอบรับ ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขอความช่วยเหลือจากกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่สูงเกินไป บัดซบ เฮ้อ ผู้นำกองกำลังพันธมิตรไม่ได้ดูแลเรื่องนี้ เทพอมตะแห่งความรักกำลังยุ่งอยู่กับการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมในสภาพแวดล้อมของทะเลตะวันออก เหตุใดเขาต้องสนใจถ้ำสวรรค์วรรณกรรมของพวกเรา บางทีถ้ำสวรรค์วรรณกรรมของเราอาจถูกกลืนกินด้วยเขา ผู้อมตะเฒ่าหัวหยูตะโกนเสียงเย็น ทุกคน หุบปาก อย่ากล่าวถึงเทพอมตะแห่งความรักอย่างไร้มารยาท แม้เขาจะกล่าวเช่นนั้น แต่เขายังกำหมัดแน่นและเริ่มนึกถึงจุนเฉินกวาง ตัดภาพไปยังถ้ำสวรรค์นิรันดร แสงสีทองส่องประกายสว่างไสว อดทนไว้ อดทนไว้ ผู้อมตะหลายคนกำลังควบคุมแท่นบูชาแห่งโชค และพยายามควบคุมสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านั้น กระทั่งปิงช่ายฉวนยังต้องนำวังสวรรค์แห่งโชคออกมาให้ความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม คฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งสองหลังยังแทบไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ปัจจุบัน บึม เสียงระเบิดดังขึ้น แผ่นดินแตกแยก แสงสีแดงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทะเลเลือดปรากฏขึ้นต่อหน้ากลุ่มผู้อมตะ ถ้ำสวรรค์นิรันดรมีทะเลเลือดได้อย่างไร ปิงช่ายฉวนและคนอื่นๆตกตะลึง จากนั้นก็ตัดภาพไปยังวังสวรรค์ ความสงบสุขถูกทำลาย ฉินติงหลิง นักพเนจรหัวใจสีชาติ เทพธิดาเก้าวิญญาณ องค์ชายฟงเซียน และคนอื่นๆกำลังทำงานอย่างหนักอยู่ทุกหนทุกแห่ง พยัคฆ์ปีศาจหมายเลขเก้าสิบห้า กระเรียนหยกเขียวรานตัน และกระทั่งชิงโจก็ต้องออกมาช่วยสนับสนุน ท้องฟ้าและพื้นดินเกิดรอยแตกร้าว วิหารจำนวนมากถูกรื้อถอน พวกมันล้วนเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับหก ระดับเจ็ด และระดับแปด แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายอย่างไร เทพอมตะกลุ่มดาวก็ยังไม่เคลื่อนไหว นางให้ความสำคัญกับการปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาในสภาพแวดล้อมของวังสวรรค์เท่านั้น จากนั้นก็ตัดภาพไปยังภายในมิติช่องว่างจักรพรรดิ ดวงวิญญาณของฟางหยวนพักผ่อนอยู่ที่บ่อน้ำร้อนอย่างผ่อนคลาย นี่ไม่ใช่บ่อน้ำพุร้อนธรรมดา แต่เป็นสระหลอมรวมสี่ธาตุแห่งความโศกเศร้า หลังจากหลอมรวมวิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับเก้า เขาก็ดัดแปลงสระหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้า บางครั้งเขาจะใช้มันปรับแต่งวิญญาณของตนเอง ด้วยวิญญาณอมตะหลอมรวมขั้นสูงระดับเก้า สระหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้ากลายเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับเก้าที่ยอดเยี่ยม ฟางหยวนสามารถใช้สระหลอมรวมสีธาตุแห่งความโศกเศร้าเพื่อชำระล้างดวงวิญญาณของตน ในช่วงเวลาที่ผ่านมา การบ่มเพาะดวงวิญญาณของฟางหยวนชะลอตัวลง เดิมทีการบ่มเพาะดวงวิญญาณของฟางหยวนพึ่งพามรดกที่แท้จริงของเทพปีศาจจิตวิญญาณ แต่มันมีข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้มันถูกกำจัดออกไปแล้ว มนุษย์สามารถบ่มเพาะดวงวิญญาณได้ถึงระดับดวงวิญญาณมนุษย์ หนึ่งพัน ล้าน นั่นคือขีดจำกัด แต่หลังจากเทพปีศาจบัวแดงทำให้วิญญาณชะตากรรมได้รับความเสียหาย เทพปีศาจจิตวิญญาณจึงสามารถทำลายขีดจำกัดและบ่มเพาะดวงวิญญาณของเขาถึงระดับดวงวิญญาณเดียวดาย หนึ่งพัน ล้าน ดวงวิญญาณเดียวดาย หนึ่งพัน ล้านคือขีดจำกัดของเทพปีศาจจิตวิญญาณ มันทำให้ดวงวิญญาณของเขากลายเป็นยักษ์สามเศียรพันกรที่มีพลังการต่อสู้กึ่งระดับเก้า แต่ฟางหยวนพบว่าวิธีการบ่มเพาะนี้มีข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ ดวงวิญญาณมนุษย์คือดวงวิญญาณมนุษย์ เมื่อมันกลายเป็นดวงวิญญาณเดียวดาย ธรรมชาติของมนุษย์จะกลายเป็นธรรมชาติของสัตว์อสูร ดวงวิญญาณเดียวดาย หนึ่งพัน ล้านแข็งแกร่งมาก แต่ธรรมชาติของมนุษย์จะหายไป มันเป็นการฝืนธรรมชาติ ปัจจุบันเทพปีศาจจิตวิญญาณเสียสติ และถูกควบคุมโดยเทพอมตะกลุ่มดาว เขาคำรามและทำตัวราวกับสัตว์อสูรอยู่ในสวรรค์สีขาวดำ นี่เป็นข้อเสียเปรียบที่เห็นได้ชัด ฟางหยวนเข้าใจเงื่อนงำบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเทพปีศาจจิตวิญญาณ ด้วยความช่วยเหลือจากเฉินซานที่บ่มเพาะบนเส้นทางมนุษย์ ฟางหยวนจึงสามารถยืนยันข้อเสียของการบ่มเพาะจิตวิญญาณ ในอดีต เส้นทางมนุษย์ยังไม่พัฒนา ดังนั้นขีดจำกัดของดวงวิญญาณมนุษย์จึงหยุดอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้าน เทพปีศาจจิตวิญญาณต้องการทำลายขีดจำกัด แต่เขาเลือกทางผิด แน่นอนว่ามีเหตุผลมากมายสำหรับเรื่องนี้ ย้อนกลับไป เทพปีศาจจิตวิญญาณต้องการสร้างเส้นทางแห่งการฆ่า เขากลืนกินจิตวิญญาณสวรรค์ของสวรรค์สีดำ และล้มเหลวในการสร้างเส้นทางแห่งการฆ่า ด้วยเหตุนี้ เขาจึงหันมาสร้างเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ นี่เป็นความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ สายลมกรรโชกแรงอยู่ในวังสวรรค์ ท้องฟ้าสีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำ คฤหาสน์วิญญาณอมตะมากกว่าสิบหลังเคลื่อนที่ไปรอบๆ ผู้อมตะของวังสวรรค์พยายามควบคุมสถานการณ์อย่างเต็มที่ มุมทางเหนือสุดเกิดควันดำ มันทำให้พื้นดินกลายเป็นโคลนเน่าเปื่อย สุสานอมตะต้องได้รับการปกป้อง วังเกียรติยศกำลังพังทลาย ขอกำลังเสริมด่วน ผู้ใดสามารถช่วยข้า ข้าไม่สามารถรับมือรอยแยกขนาดใหญ่แห่งนี้ได้อีกต่อไป สถานการณ์รุนแรงและอันตรายขึ้นเรื่อยๆ วังสวรรค์เป็นถ้ำสวรรค์อันดับหนึ่งของโลกใบนี้ เมื่อสวรรค์ทั้งสองหลอมรวมกัน มันจึงได้รับผลกระทบที่รุนแรงที่สุด เปรี้ยง สายฟ้าฟาดลงมาและทำลายวังห้าเทพเจ้า กระทั่งวังห้าเทพเจ้าจะเป็นคฤหาสน์วิญญาณอมตะระดับแปด แต่มันก็ยังไม่สามารถป้องกันตัวเองจากหายนะครั้งนี้ ท่ามกลางภัยพิบัติ ในวิหารกลาง เทพอมตะกลุ่มดาวค่อยๆเปิดเปลือกตาคืน นางมองออกไปและเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวังสวรรค์ ด้วยการกวาดตามองเพียงครั้งเดียว ความทรงจำผุดขึ้นในใจของนาง เสี่ยวชิง จากวันนี้เป็นต้นไป ที่นี่คือบ้านของเจ้า เทพอมตะแรกกำเนิดกล่าวกับเด็กผู้หญิงชื่อสิงซู ที่นี่คือที่ใด วังสวรรค์ เทพอมตะแรกกำเนิดตอบ วังสวรรค์ สิงซูพึมพำ เจ้าสามารถคิดว่ามันเป็นบ้านของเจ้า เทพอมตะแรกกำเนิดวางมือลงบนศีรษะของสิงซู บ้าน ดวงตาของสิงซูส่องประกายขึ้น เทพอมตะแรกกำเนิดมองไกลออกไปราวกับเขากำลังมองอนาคต นี่คือบ้านของเจ้า และเป็นบ้านของมนุษย์ทั้งหมด เทพอมตะกลุ่มดาวปัดเป่าความทรงจำออกไป และฟื้นคืนสติอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่เมื่อใดที่วังสวรรค์กลายเป็นสถานที่ที่น่าสมเพชเช่นนี้ ท่านอาจารย์ นี่คือบ้านของเรา ข้าจะปกป้องมันจนถึงที่สุด หลังจากนั้น ข้าจะนำท่านกลับมา ในเวลาต่อมา แสงสีม่วงก็ส่องประกายออกมาจากวิหารกลาง และกลืนกินพื้นที่ทั้งหมดของวังสวรรค์เข้าไป นี่คือ เทพอมตะกลุ่มดาวเคลื่อนไหวแล้ว พวกเราไร้ความสามารถ พวกเราเป็นภาระให้เทพอมตะกลุ่มดาว ไม่ เทพอมตะกลุ่มดาวจะทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่านางปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาในสภาพแวดล้อมของวังสวรรค์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เมื่อเทพอมตะกลุ่มดาวเคลื่อนไหว สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปทันที วังสวรรค์สงบลง รอยแตกร้าวและความเสียหายได้รับการซ่อมแซมอย่างรวดเร็ว หัวใจของผู้อมตะวังสวรรค์สั่นไหว นี่คือพลังอำนาจของจักรพรรดิเต๋า เมื่อเทพอมตะกลุ่มดาวสามารถปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาในสภาพแวดล้อมทั้งหมดของวังสวรรค์ พลังอำนาจของนางก็จะเหนือกว่าเทพอมตะตะวันเดือด และเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ในสถานที่แห่งนี้ หากทั้งสองบุกวังสวรรค์ พวกเขาจะไม่สามารถทำสิ่งใดเทพอมตะกลุ่มดาว ไปพบเทพอมตะกลุ่มดาว คฤหาสน์วิญญาณอมตะหลายหลังบินลงจากท้องฟ้า ผู้อมตะจำนวนมากทะยานร่างไปยังวิหารกลาง เทพอมตะกลุ่มดาวใช้วิธีตรวจสอบของนางที่ได้รับการขยายพลังอำนาจด้วยร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญา สถานการณ์นี้ยังอยู่ในการคาดหมายของข้า เทพทั้งสองยังปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อม ฟางหยวนมีพลังงานอมตะน้อยที่สุดและทำได้ช้าที่สุด แต่ผลงานของเทพอมตะตะวันเดือดเหนือกว่าข้า เทพอมตะกลุ่มดาวหยุดตรวจสอบ นางต้องเก็บรักษาพลังงานอมตะ ผู้อมตะของวังสวรรค์เริ่มรายงานสถานการณ์ การหลอมรวมของสองสวรรค์ทำให้วังสวรรค์พบความสูญเสียครั้งใหญ่ ย้อนกลับไป ถ้ำสวรรค์วรรณกรรมเผชิญหน้ากับการโจมตีของกลุ่มดาว ด้วยเหตุนี้ ผู้อมตะเท่าหัวหยูจึงไม่โจมตีข้า และทำให้ข้าประสบความสำเร็จในการรวบรวมดวงดาวจำนวนมาก จินเฉินกวางรายงาน และทำให้เทพอมตะกลุ่มดาวเกิดความคิดบางอย่าง เราสามารถทำให้ถ้ำสวรรค์วรรณกรรมทรยศกองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ผู้อมตะเท่าหัวหยูยึดมั่นกับถ้ำสวรรค์วรรณกรรม เทพอมตะกลุ่มดาวเข้าใจเรื่องนี้ ผู้อมตะเท่าหัวหยูไม่โจมตีจินเฉินกวาง เพราะเขาให้ความสำคัญกับถ้ำสวรรค์วรรณกรรมมากกว่าสถานะสมาชิกกองกำลังสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ผู้อมตะเท่าหัวหยูต่อต้านฟางหยวนและกองกำลังเผ่ามนุษย์กลายพันธุ์ นั่นเป็นสาเหตุที่เขาเข้าร่วมกับกองกำลังพันธมิตรทะเลปราณ เมื่อฟางหยวนกลายเป็นเทพอมตะแห่งความรัก กองกำลังของทะเลตะวันออกเข้าร่วมกับเขาทันที นั่นทำให้ถ้ำสวรรค์วรรณกรรมติดร่างแหไปด้วย เหตุใดฟางหยวนไม่กลืนกินถ้ำสวรรค์ทั้งหมด เหตุผลง่ายมาก เพราะมิติช่องว่างจักรพรรดิไม่เสถียร มันไม่สามารถกลืนกินสิ่งใดได้ในช่วงเวลานี้ การต่อสู้ที่ถ้ำปีศาจคลั่งทำให้ฟางหยวนพบความสูญเสียครั้งใหญ่ มิติช่องว่างจักรพรรดิแทบพังทลาย ดังนั้นฟางหยวนจึงไม่สามารถกลืนกินถ้ำสวรรค์ในเวลานี้ เขาเชี่ยวชาญด้านการป้องกันการอนุมานเท่านั้น สถานการณ์ของตระกูลฟางทำให้เขาสูญเสียพลังงาน เขาปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าในสภาพแวดล้อมได้ไม่มาก นี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา เขาไม่สามารถช่วยเหลือถ้ำสวรรค์วรรณกรรม แม้ฟางหยวนจะแข็งแกร่ง แต่เขาเป็นเทพบนเส้นทางแห่งการหลอมรวมไม่ใช่เส้นทางแห่งปัญญา การต่อสู้ในถ้ำปีศาจคลัง ฟางหยวนประสบความสำเร็จ เพราะเทพอมตะกลุ่มดาวให้ความสำคัญกับการฟื้นคืนชีพของนาง และงานวิจัยชีวิตนิรันดร์ นางยังระวังเทพอมตะตะวันเดือดมากกว่า นั่นทำให้ฟางหยวนสามารถคว้าชัยชนะ เส้นทางแห่งปัญญาไม่เชี่ยวชาญการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดเดาไว้ล่วงหน้า ขณะที่เทพอมตะกลุ่มดาวมีเวลาเตรียมตัวเพียงเล็กน้อย เมื่อเวลาผ่านไป ความได้เปรียบของเส้นทางแห่งปัญญาจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ยังไม่ต้องกล่าวถึงสิ่งใด เพียงความจริงที่ว่า เทพอมตะกลุ่มดาวสามารถปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาในสภาพแวดล้อมทั้งหมดของวังสวรรค์ มันก็ทำให้นางกลายเป็นผู้นำในการแข่งขันของสามเทพแล้ว แม้ฟางหยวนจะไม่เชี่ยวชาญบนเส้นทางแห่งปัญญา แต่วิธีบนเส้นทางแห่งปัญญาของเขาก็เหนือกว่าผู้อมตะระดับแปดทั่วไป ปัญหาของถ้ำสวรรค์วรรณกรรมเป็นเพียงเรื่องผิวเผิน ผู้อมตะเท่าหัวหยูจะไม่รายงานเรื่องนี้กับเขา นี่เป็นโอกาสของเรา หากเราไม่สามารถใช้โอกาสนี้ได้ดีพอ หรือทำให้มันยืดเยื้อออกไป ฟางหยวนจะค้นพบ ด้วยความคิดนี้ เทพอมตะกลุ่มดาวจึงส่งจวินเฉินกวางและฉินติงหลิงไปยังถ้ำสวรรค์วรรณกรรม เพื่อลอบซื้อตัวผู้อมตะเท่าหัวหยู หากพวกเราสามารถดึงถ้ำสวรรค์วรรณกรรมเข้าร่วม พวกเราจะสามารถทำเช่นเดียวกันกับตระกูลฟางของทะเลทรายตะวันตกหรือไม่ เจตจำนงของหวานซื่อหงเสนอ ราชันตงเย้ยหยัน เทพอมตะกลุ่มดาวส่ายศีรษะ ย้อนกลับไป เจ้าคิดว่าเหตุใดตระกูลหวานจึงไม่ได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับฟางหยวน พวกเขารู้ความสัมพันธ์ระหว่างฟางหยวนกับตระกูลฟาง เหตุใดกองกำลังใหญ่ของทะเลทรายตะวันตกยังรับปากเข้าร่วมกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟาง ตั้งแต่ก่อนที่วังสวรรค์จะแสดงตัว หวานซื่อหงส่ายศีรษะเบาๆ ด้วยการหลอมรวมของสองสวรรค์ และการแข่งขันของสามเทพ สถานการณ์ของห้าภูมิภาคจะกลายเป็นยุ่งเหยิง ปัจจัยที่ต้องให้ความสำคัญไม่ได้มีเพียงความแข็งแกร่งหรือผลประโยชน์ แต่มันยังรวมถึงเจตจำนงของผู้คน หัวใจของผู้คนยังเป็นสิ่งที่ซับซ้อน มันยากที่จะประเมินคุณค่า แต่ง่ายที่จะทำความเข้าใจ ย้อนกลับไป วังสวรรค์ได้รับการสนับสนุนจากผู้คน เพราะพวกเขาทำให้คนเหล่านั้นศรัทธา วังสวรรค์รับปีศาจต่างโลก พวกเขารับปีศาจอมตะเช่นหวานซื่อหง นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมของพวกเขา พวกเขาให้โอกาสปีศาจกลับตัว นั่นเป็นความเมตตากรุณาของพวกเขาในฐานะฝ่ายธรรมะ อย่างไรก็ตาม หากวังสวรรค์ยอมรับตระกูลฟาง พวกเขาจะสูญเสียการสนับสนุนจากผู้คน หากวังสวรรค์ยอมรับตระกูลฟางที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางสายปีศาจ วังสวรรค์จะไม่ต่างจากคนเหล่านั้นที่คิดถึงแต่ผลประโยชน์ หากวังสวรรค์แสดงท่าทีว่าต้องการผลประโยชน์ ชื่อเสียงของพวกเขาจะถูกโจมตี ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อ ตระกูลฟางต้องพึ่งพาฟางหยวน ขณะที่ฟางหยวนวางแผนและทำให้ตระกูลฟางบุกโจมตีตระกูลหวาน เขารู้ว่าชื่อเสียงของเขาจะไม่ได้รับการยอมรับโดยง่าย เพียงเพราะเขาประกาศว่าตนเองเป็นเทพอมตะแห่งความรัก กองกำลังใหญ่ทั้งหมดของทะเลตะวันออกเข้าร่วมกับเขาเพราะความหวาดกลัว วูหยงทำธุรกรรมกับฟางหยวนเพราะผลประโยชน์ เช่นเดียวกันกับที่วูหยงทำธุรกรรมกับวังสวรรค์ หากวังสวรรค์ทำเพื่อผลประโยชน์เช่นกัน ฟางหยวนจะมีความสุขมาก หวานซื่อหงเสนอวิธีนี้ เพราะนางเคยเป็นสมาชิกฝ่ายปีศาจมาก่อน ขณะที่สมาชิกวังสวรรค์คนอื่นๆไม่ได้กล่าวถึง กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางเป็นฝ่ายได้เปรียบในทะเลทรายตะวันตก สิ่งที่น่ากังวลคือ ตระกูลฟางอาจขายแหล่งทรัพยากรทั้งหมดให้ฟางหยวน เทพอมตะกลุ่มดาวคิด นางเป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งบนเส้นทางแห่งปัญญาของโลกใบนี้ นางสามารถคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า นั่นเป็นเหตุผลที่นางส่งโจซ่งซินออกไป โจซ่งซินเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งข้อมูล เขาเชี่ยวชาญด้านการค้นหาเบาะแส หากตระกูลฟางต้องการละทิ้งทุกสิ่งและจากไป โจซ่งซินจะรวบรวมข้อมูลและส่งให้เทพอมตะกลุ่มดาว เพื่อหาวิธีต่อต้านพวกเขา ไม่ว่าอย่างไร ตระกูลฟางก็ต้องถูกกำจัด หลังจากเทพอมตะกลุ่มดาวปรับแต่งร่องรอยของพลังงานแห่งเต๋าบนเส้นทางแห่งปัญญาในสภาพแวดล้อมของวังสวรรค์ นางก็ต้องพักผ่อนและสะสมพลังงานอมตะก่อนที่นางจะเริ่มแผนการต่อไป ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เทพปีศาจจิตวิญญาณเป็นภัยคุกคามมากกว่าเทพอมตะตะวันเดือด และเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ มันถึงเวลาส่งคนออกไปค้นหาเทพธิดาจื่อเว่ยแล้ว เทพอมตะกลุ่มดาวจัดการทุกสิ่งอย่างพิถีพิถัน